สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคอกไก่แม่กันนะครับ สวัสดี FC ที่ไม่รู้มีหรือยัง สวัสดีทุกคน อันนี้แฟนผมจะพากล้วยมาให้ไก่กินนะครับ
ไก่
นี่ มีไข่แล้วครับ นี่ครับ นี่
เสียว
โอ้ย
เฮ้ยพี่เอาไปอันนึงนั้นเลยอ่ะ โอ้ยน้องอย่าทำอย่างนี้กลัว
อ๋อมันไม่จิกหรอก แหมเอ้ย มันชอบกล้วยมากครับ
นั่นนะมันเอาไปแบบนั้นเลยอ่ะ
มันชอบกล้วยมากครับทุกคน นี่ครับเพื่อนๆดูมัน
อย่าแย่งกัน
ชอบกล้วยจริงๆเลย
น้องอย่าแย่งเอาลูก
ได้หมดยัง กล้วยน้ำว้านะครับเนี่ย อ่ะกินกล้วยตรงนี้กินกล้วยใช่ไหม มีทั้งหมด10ตัวอ่ะอุ้ยลองพูดที่อ่ะ
พูดว่าอะไร น้องอย่าแย่งกันนั่น
มันชอบกล้วยจริงๆนะครับ
กินค่อยๆกินค่อยๆกินเอานี่เอา
มีทั้งหมดตอนแรก 12ตัวตายไป2ตัว
10
แล้วก็
อันนี้นี่นี่นี่ โอ้ยมด
กินกล้วยอยู่แล้วก็ไข่ครบนะครับ10ตัวเนี่ย แต่ตอนนี้ครบหรือยังตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8วันนี้ยังไข่ไม่ครบ
เอา
ตอนนี้ยังขาดอีก2ลูกนะครับ2ตัวยังไม่ไข่เดี๋ยวส่องดูก่อน
กินแรงจัง ได้กินครบไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพารีวิวดูคอกไก่ของพ่อนะครับ เป็นคอกไก่ที่ มีขนาดประมาณนี้ครับ ไปยืนให้หน่อย นี่
หมดไปแล้วกล้วย
กล้วยหมดแล้ว เนี่ยครับความยาวก็
โอ้ยพี่ไม่ใช่มันหล่นลงไปในนั้นไง
ไม่เป็นไร
โอ้ยมันไม่ได้กินเลยมันหล่นลงไป
แล้วทำไง ความยาวคอกก็ประมาณเนี่ยครับ2 เมตร 2 เมตรพอดี
หมดแล้ว
อันนี้พ่อทำนะครับไอเดียของพ่อเขา นี่นะครับแล้ว ตรงนี้ ไม้ไผ่ กันโดยไม้ไผ่ข้างบน
ต้องเอาข้าวให้มันไหมเนี่ย
ก็เป็นไม้ไผ่ อันนี้นานแล้วนะครับทำไว้มีใยแมงมุมอยู่เต็มนะไม่ได้ทำความสะอาด ข้างบนก็ไม้ไผ่แล้วก็ รางให้อาหารของเขานะครับเป็นแบบนี้ ก็คือเอา PVC มาผ่าซีกอยู่อย่างนี้นะ โผล่คอออกมาได้แบบนี้ตามร่องไม้ไผ่ นี่นะครับ มันก็จะโผล่มากินอย่างที่เราเห็นตะกี้
ก็แล้วกินยังไงให้มันหล่นลงไปที่กอขี้อ่ะ
มียังบ่นกล้วยอยู่เลยโอเค ด้านล่าง มาดูด้านล่างกัน ปุ๊บอันไก่อยู่ข้างบนฮะด้านล่างจะเป็นช่องนี้ครับ ช่อง มันจะลาดเอียงขึ้นไปข้างบนเวลาไก่มันไข่ก็จะกลิ้งไข่ไก่ก็จะกลิ้งมา แบบนี้ครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ ปุ๊บ ก็จะกลิ้งผ่านมาอย่างนี้ฟับ ก็จะวางอยู่ตรงนี้
ต้องเอากล้วยให้มันอีกไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ครบ ไปเอามาสิอยากให้ไหมล่ะ
แม่ แม่
มีสุกอยู่ เนี่ยครับแล้วทีนี้ ความสูงก็ประมาณนี้ครับเท่าไหร่ได้ สัก50 เซน ไก่10 ตัว นี่คือคอกแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเหมือนกัน ไก่ก็จะอยู่สบายอยู่ เนี่ย เข้าไปดู ขอเข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปหน่อย นี่ ไก่ก็จะอยู่กันแบบอย่างนี้ สบายอยู่ ข้างล่างก็มีลาด EM บ้างนะครับคือ นี่ อย่างนี้ ยาจิก เนี่ยครับ ข้างใน ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็น้ำมีน้ำอยู่ขวดเดียวแล้วไก่ก็กินน้ำเร็วมากเดี๋ยวแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด คราวนี้ มาถึง ตรงประตู นี่คือประตู ด้านข้างนะ ประตูสำหรับเปิดปล่อยไก่ออกมานะครับ โอเคนะครับคอกไก่ เป็นไอเดียทำคอกไก่ของพ่อผมเอง ที่ผม เคยประมาทเขาไว้ว่าเอ๊ะพ่อมันจะอยู่ได้เหลือตั้ง10 กว่าตัว แล้วก็คือเหลือเต็มตัวแล้วตอนนี้แล้วก็แบบเท้าของไก่เนี่ย มันจะอยู่ได้เหรือเนี่ย <laughs> มันจะเดินได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะยาจิก ยาจิก ก็ทีนี้ พ่อก็บอกว่าเอาที่นอนมาให้มันไหม <laughs> โอเค นี่นะครับก็ประมาณนี้ไก่ก็มีความสุขดี ตัวอ้วนเนี่ยจับ น้อย โอ้ติดนาฬิกา เนี่ย อ้วน อ้วนหน้าแดง มีความสุข ครับเดี๋ยวอุ๋ยไปเอา มาให้เพิ่ม อุ๋ยไปเอากล้วยมาเพิ่มอันนี้เมียไปเอากล้วยมา
เอาจะได้ไม่ต้อง
แต่มันแย่งกันอีกเอาวางไปไกลๆนู่นแจกกล้วยให้ไก่นะครับนี่ เราแจกกล้วยให้ไก่กัน ไก่มันชอบกล้วยมันประหลาด
เอาตัวนู้นมาไม่ได้เลย
เอามืออีกมึง
เอาอย่าเอาไปแบบนี้
นี่แค่กล้วยสดนะครับไม่ได้ซาวอาหารเลย แล้วก็กินกันสนุกสนาน วันนี้มีไข่8 ลูก ยังไม่ครบ ก็ประมาณนี้ครับ กรงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมันจะบินออกไปเลย
แม่ให้ปล่อยเหรอ
ให้ปล่อยอยู่ อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
ยังมันเข้าไม่ถึง
จิกกันใจ นี่นะครับรางอาหาร ก็คล้องไว้อย่างนี้ ปุ๊บ
หรือว่ามันยังไม่
ตรงนี้ช่องไข่ไหลกลับมา จะพื้นลาดเอียงขึ้นไป
ยังไม่สุกดีเปล่าเลยไม่กินเลยอันนี้
กิน อิ่มแล้ว
โน่ลูกนี้จะหมดแล้ว <laughs> ทำไมมันชอบกินกล้วยอ่ะ
นี่ กินกันใจโอเค นี่นะครับ
ถ้าเราเปิดกรงมันจะไม่นั่น
เดี๋ยวผมจะเปิดกรงให้ดูนะ มันจะมี ที่ไก่เดินเล่นของแม่เขาอยู่ตรงนี้ มันกินหญ้าไปหมดแล้วแหละแต่ว่า โอเคนะครับ กล้วยยังไม่หมด
เอาหล่นไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเปิดให้ก่อนแล้วมันจะแบบออกไปแบบหนุกหนานมากเลยนะ เปิดแล้วนะ แล้วมันก็จะลงไปในนั้นแหละครับ นี่ก็ดู มาแล้ว มากันแล้ว ไปแล้วปั๊บ ปั๊บ
นู้นตัวนู้นไปแล้ว
เดินแล้วเดินแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไม่ได้ไปถ่ายตอนมันบินเลย
มาแล้ว มาแล้ว เอา ลงดิ เอาไปแกนะไปทางไหน แกจะไปทางไหน เอาเปลี่ยนใจ
เอากลับ
คิดถึงกล้วยมั้ง ไปที่มาเอา
อย่าไปเดี๋ยวมันมาเอง
เฮ้ยมันจะไข่ มันอาจจะไข่ สองตัวยังไม่ไข่มั้งไม่ยอมออกมา นี่ก็มาอยู่ในนี้ โอเคครับ จบการรีวิวคอกไก่ของพ่อผมเอง
อุ้ยขี้เลยอ่ะ
นี่ Happy
นี่ไงลงแล้ว
Chicken เลย นี่
ลงสิ
เดี๋ยวตัวเดียว แกไม่ไปอ่ะฮะ
เอาขึ้นมาแล้วไอตัวนี้ขึ้นมา
มันอยากไข่มั้งเว้ย
ปล่อยมัน
ให้มันมากินกล้วยมันห่วงกล้วย เอา
เฮ้ยเอามาแล้ว
ไปดิ เร็ว ไปดู
เฮ้ยมันลงมาขี้
มัน ไป ไปเร็ว เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออโอเคนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด เด็ดตะไคร้
นั้นมันจะลงไป
อ๋อไม่ใช่กดฝาก
อุ้ยมันมุด
กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่มันลังเลน่ะ มันยังไม่ไข่มั้ง ตัวนู้นมันยังไม่ไข่ มันต้องไข่ก่อน
นี่เหมือนตัวนี้จะไข่หรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วมันทำไมนั่งอย่างนั้นน่ะ
ไปดิ
นั่นน่ะตัวนั้นมันทำไมนั่งอย่างนั้นนั่นน่ะ
แกน่ะ ไม่มันนอน
นั่นน่ะทำไมมันไปนอนตรงนั้นน่ะ
เอ้เจ้า
แล้วมันจะออก
ไม่ออก ไม่ออก
นู่นน่ะมันมุดอยู่ มันฉลาดอ่ะ
โอเคครับ นี่นะครับก็ไก่ทีด้านหลังก็ไม่มีอะไรก็เป็นตะแกรง พื้นก็ลาดเอียงแบบนี้ ฟับลงไปอย่างนี้ ก็มีช่องสำหรับไข่ลอดไปนะครับ นี่นะครับ10 ตัว
พี่ไอตัวนั้นมันฉลาดพี่ดูดิมันมุดมันจะออก
ไม่เป็นไรไม่บอกมันโอเค
มันดูมันค่อยๆมันค่อยๆไอ
โอเคนะครับ
เลื้อยออกไป
มันนอน
นอนอะไรแล้วมันเอาหัวออกไปจากไอตะแกรงสีฟ้าน่ะ
แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชม สวัสดีครับ
หรือว่าตรงนั้นมันเย็น มันไปนอนรวมกันนะ
ไม่รู้มันดิ โอเค